สวัสดีครับ ผมเขยอีสานใต้ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยเนาะครับ มื้อนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มีแนวทางความฝันมาเว้าสู่ FC ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังเนาะครับก็คือฝันของผมเองครับ
ค่ะ
กับเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้ครับ
ค่ะ สดๆร้อนๆเลยเนาะค่ะ
ครับเพิ่งตื่นมาแล้วก็ อยากมาเว้าสู่ FC ฟังเพื่อ มักตัวเลขความฝันของผมนำครับเพราะว่าผมฝัน ในวันหวยออกพอดีครับก็คือมื้อนี้เนาะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็บอกคำแก้วว่าอยากเล่าฝันเนาะ
ครับ
ค่ะคำแก้วก็บอกว่าเดี๋ยวอัดคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะฝันประมาณตีสี่ตีสามตีสี่เนาะค่ะ
ครับ
ปลุกคำแก้วมาฟังความฝันเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่าสิเว้าท่านผู้ชมฟังนำเนาะค่ะเพื่อเป็นทางเลือก
ครับ
แล้วก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านถามมาว่าคำแก้วได้ฝันอะไรไหม งวดนี้ก็ฝันไม่เป็นเรื่องเป็นราวเนาะค่ะก็เลยไม่ได้นำเสนอ
ครับ
ค่ะแต่ตัวเขยอีสานใต้เองก็คือเขาฝันค่ะแล้วก็น่าจะตีเป็นเลขได้เนาะ
ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังก็ย้ำอีกทีว่าความฝันเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ครับ ครับคือตัวผมนะครับฝันว่า ตัว ของตะของนะครับ นั่งรถไปกับคำแก้วครับ แล้วก็ ในความฝันนะคือว่าสิลงไปตัดผมครับแล้วก็ไปหาหม่องจอดรถเนาะ ครับ ตอนที่จอดรถนะครับ บริเวณ ที่จอดนะครับลานจอดรถมันเป็นลานจอดปกติในความฝันครับ หลังจากนั้นผมก็ลงรถไปคำแก้วก็อยู่บนรถครับ พอลงรถไปได้สักพักหนึ่งเนาะครับรถมันก็ไหลครับเห็นนี่ครับคำแก้วก็ฮ้อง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 ให้ผมซอยเนาะครับฮ้อง ผมก็วิ่งตามรถครับวิ่งตาม เพื่อที่ว่าสิขึ้นไป ขับรถนะครับก็ขึ้นบ่ได้ที่แรกนะครับก็บอกคำแก้วว่าให้ดึงเบรกมือดึงเบรกมือคำแก้วก็เฮ็ดบ่เป็นครับในความฝันนะครับผมก็วิ่งตามคำแก้วจนเมื่อยคือกันครับ คำแก้วก็ยังดึงเบรกมือบ่ได้อยู่ครับแล้วก็ให้ เอิ้นผมว่า มาซอยแน่มาซอยแน่ครับ ผมก็วิ่งตามครับ ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนสักพักหนึ่งผมก็เข้าไปในรถได้เนาะครับในความฝันพอเข้าไปได้ปุ๊บผมก็ ไป เหยียบเบรกครับเหยียบเบรกเสร็จปุ๊บเนาะครับ รถมันก็ บ่ทันจอดได้ครับแค่นี้ครับเหยียบเบรก แค่นี้ รถนะครับมันก็ไหลไปชนไอ้ขอบกำแพงนะครับ ขอบกำแพงไอ้ฟุตบาทนะครับพังเหมือนเลยครับ รถนะครับจนเมื่อยครับความฝันนะครับ แต่มันยาวอยู่นะครับในความฝันนะคือพยายามขึ้นรถนะครับ จนเมื่อยคำแก้วก็ฮ้องไห้ครับ ผมว่ามันสิเกี่ยวกับทะเบียนรถแน่นอนล่ะครับฝันในรอบนี้ครับ
อืมค่ะ
เพราะว่ามัน ในความฝันเนี่ยมันนานครับแล้วก็เมื่อยนำครับ
ฝันว่าคำเกี่ยวนั่งอยู่บนรถเนาะค่ะแล้วก็รถไหลแล้วก็คำเกี้ยวก็ร้อง
ครับผม
สรุปแล้วก็เขยอีสานใต้ก็ขึ้นรถได้อยู่แต่รถมันก็ประคองรถไม่ได้เนาะค่ะรถก็ไปชนฟุตบาท
ครับ ครับ ฟุตบาท
ค่ะ
ครับที่แรกน่ะคือขึ้นรถบ่ได้ที่แรกนะครับ
รถก็พัง ค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งเนาะครับผมก็เปิดประตูขึ้นไปขับรถได้ครับ พอขับได้ประคองรถ มันก็บ่เอาบ่อยู่เนาะครับมันก็ไปชนกับฟุตบาทจนรถมัน ก็คือควบคุมรถได้แค่นี้ครับแต่รถน่ะพังเบิดเลยครับ
อืม
คำแก้วก็ยังสั่นฮ้องไห้ตลอด
อืม
คล้ายๆเรื่องจริงเลยครับ
อืมค่ะ
<coughs> ตัวผมเองผมคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันสิเกี่ยวกับทะเบียนรถอีกบ่ครับเพราะว่าปีกายนี่ เลขมันก็ออกเกี่ยวกับทะเบียนรถผมคือกันครับ คือเลข53เนาะปีกายเลขบนครับออก453เนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ถ้าผมจำบ่ผิดเลขล่างออก11ครับปี66เนาะ ของงวดของวันที่1สิงหาคม67นี่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นทะเบียนรถผมก็3735ครับ ทะเบียนรถผมเนาะถ้าผมสิตีตัวเลขเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคำเกี่ยวเนี่ยเขาสั่นฮ้องไห้เนาะครับ ในความฝันนี่เป็นตาสงสารมากเลยครับผมก็วิ่งคือผมบ่ยอมให้เมีย แบบว่า จังใดล่ะครับในความรู้สึกสงสารเมียเราวิ่งตามบ่ให้เมียไปไสครับตามไปจนถึงรถจอดพุ่นครับ ก็คิดว่าน่าสิเกี่ยวกับอายุของคำเกี่ยวก็คือคำเกี่ยวเกิดพ.ศ. 2525เนาะ
ค่ะ
ครับ ถ้าปีนี้ก็41ย่าง42ปี
ค่ะ
ครับ
ถ้าเดือนกันยายนเนาะก็จะ42ปีเนาะ
ครับ ใช่
ค่ะ
ก็คือ41ย่าง42แต่ตอนนี้ก็คือยัง41อยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ
มีประมาณนี้ครับ สำหรับตัวเลขเนาะครับคือตัวนี้ครับ
ค่ะ เป็นความฝันจ่อๆเนาะค่ะฝันเมื่อเช้านี้เนาะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ
ครับ
ทะเบียนรถก็คือ3735เนาะค่ะแล้วก็อายุคำแก้วก็41ย่าง 42 เกิด2525เนาะเกิดปี25ค่ะ
41ย่าง 42 ครับ
ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาคำแก้วก็ฝันว่ารถน่ะมันหาย
ครับ
แต่เลขไม่ออกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาคำแก้วซื้อ373มันออก336เนาะ
ครับ
นะคะแล้วก็ซื้อ35 37มันไปออก36เนาะค่ะก็เสียดายมากเลยแต่เลขทะเบียนรถนี่เป็นอะไรที่ซื้อทุกงวดอยู่แล้วเนาะค่ะคำแก้วจะซื้อทุกงวดทั้งลอตเตอรี่แล้วก็เลขทั้งอื่นเนาะเป็น
ครับแม่น ครับ
เลขที่เราซื้ออยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็มาฝันเกี่ยวอีกก็กะว่าจะซื้ออยู่ค่ะ
ครับ
37นี้ก็ตรงกับหลายท่าน35ก็ตรงกับคุณยายหนุ่มเนาะที่ฝันว่า เห็นขาของศพโผล่ขึ้นมาแล้วก็เห็นเลข
เลข35
35
ครับ
ค่ะแล้วก็มี อีกหลายท่านที่ฝัน35เหมือนกันเนาะ
ก็
37ก็หลายท่านอยู่
คุณแม่ละออง
ค่ะใช่คุณแม่ละอองเนาะค่ะ
คุณแม่ละออง3
535
535
ค่ะที่ฝันว่าพระธุดงค์ บอกเลขค่ะพระธุดงค์จากเมืองเขมรเนาะ
บอกเลข ครับ ใช่
ค่ะก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางก็เป็นแค่ ความฝันนะเนาะค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมก็ถามมาตลอดว่าเขยอีสานใต้และคำแก้วฝันอะไรไหม
ครับ ครับ
ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะเพราะว่าจริงๆก็อยากจะนำเสนอความฝันทุกงวดแต่บางครั้งเราก็
ครับ
ไม่ฝันเป็นเลขเป็นเบอร์เป็นอะไรเนาะค่ะก็ไม่ได้เล่าค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็เขยอีสานใต้ก็ตื่นเช้ามาตายังปูดบวม <laughs> ตื่นนอนเนาะค่ะ
คือ ความฝันนี่ครับมันคือมันฝันไกลๆสิแจ้งนำนะครับแล้วก็ฝันเกี่ยวกับรถของเจ้าของครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าตัวเลข คือมัน น่าสิใกล้เคียงที่สุด
ค่ะ
ครับก็เลยมาเว้าสู่ FC ทุกท่านได้รับชมฟังเนาะครับ
ค่ะ
สำหรับเลข37 35ก็อย่าลืมตัดเด่นนำแน่เนาะครับ
ค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้เนาะครับเพียงนี้ครับ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เบิ่งคลิปนี้เนาะครับมื้อนี้ครับขอให้เฮงๆปังๆครับ มีโชคมีลาภถูกรางวัลใหญ่ๆครับแล้วก็มีเงินใส่บ่ขาดมือเนาะครับขอให้
ค่ะขอ
ถึงเลขรางวัลที่1เด้อครับ
ค่ะ
สุผู้สุขคนครับ
2 โต3 โตก็ขอให้ถูกทุกท่านเนาะค่ะ
ครับ
ถ้ามาดูรับชมคลิปช่องเขยอีสานใต้จับเลขตัวไหนไปเล่นก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่ามันก็มีหลายคนหลายความฝันก็ขอให้ท่านผู้ชมเลือกตัวเลขที่ถูกต้องเนาะค่ะขออวยพรให้ท่านผู้ชมโชคดี
ครับ
ค่ะถูกหวยกันทุกๆท่านเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะมันคือจุดประสงค์หลักของช่องเขยอีสานใต้เนาะนำเสนอตัวเลขเพื่อท่านผู้ชมนำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ถูกรางวัลเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ